นะคะนายพรศักดิ์ศรีละมุนระบุค่ะว่าการปราศัยที่จังหวัดอุดรธานีที่มีการพาดพิงถึงนางนางสาวรังสิมารอดรัศมีนั้นเป็นการพูดอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงโดยไม่ขอไกล่เกลี่ยคดีพร้อมจะต่อสู้ในชั้นศาลเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงค่ะ ศาลจังหวัดสมุทรสงครามนัดไต่สวนมูลฟ้องกรณีที่นางสาวรังสิมารอดรัศมีสสสมุทรสงครามพรรคประชาธิปัตย์เป็นโจทยื่นฟ้องนายพรศักดิ์ศรีละมุนแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ที่ขึ้นเวทีปราศัยเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้กล่าวพาดพิงนางสาวรังสิมาในทางเสียหายทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง โดยก่อนขึ้นเบิกความต่อศาลนายพรศักดิ์ยืนยันว่าการพูดปราศัยที่ผ่านมาเป็นการพูดความจริงไม่ได้มีเจตนาใส่ร้ายให้นางสาวรังสิมาเสียหายอย่างที่ถูกกล่าวหา พร้อมยืนยันนะคะว่าการปราศัยดังกล่าวเป็นการตอบโต้นางสาวรังสิมาที่ได้กล่าวพาดพิงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่าได้เดินทางไปที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นและมีพฤติกรรมในเชิงชู้สาวซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมด้วยเช่นกัน
ผมผมผมยืนยันว่าผมพูดจริงฮะ เป็นลูกผู้ชายที่ที่กล้าพูดแล้วก็กล้าทำกล้ารับฮะ ผมผมยืนยันมั่นเหมาะว่าผมเป็นคนพูดครับ คุณรังสีมาเนี่ยเธอไปกล่าวพาดพิงถึงคนอื่นก่อนด้วยคนคนนั้นก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงของประเทศไทยนะครับและผมก็ถือว่าเมื่อคุณรังสีมาเฉียวไปหาท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าเธอก็พูดในนัยยะที่ว่านายกรัฐมนตรีครับไปมีพฤติกรรมเชิงชู้สาวที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นที่กรุงเทพซึ่งคนทั้งโลกก็ได้เห็นและก็พฤติกรรมต่างๆพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศคงจะทราบแล้วว่าคุณรังสีมาประพฤติตนอย่างไร
ก่อนการพิจารณาคดีในชั้นศาลผู้พิพากษาได้แนะนำให้คู่ความทั้งสองฝ่ายเจรจาถึงแนวทางการประนีประนอมเพื่อจะได้ไม่นำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาในชั้นศาลเพราะศาลเห็นว่าเรื่องดังกล่าวสามารถไกล่เกลี่ยได้ ทั้งนี้นางสาวรังสีมาได้ยื่นข้อเสนอโดยให้จำเลยกล่าวคำขอโทษพร้อมตีพิมพ์คำขอโทษตามที่ผู้พิพากษาเห็นสมควร แต่ว่าทางด้านของนายพรศักดิ์ได้ปรึกษากับทนายความแล้วเห็นว่าคดีดังกล่าวตัวเองนั้นพูดอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงจึงยืนยันว่าจะขอสู้คดีให้ถึงที่สุด สำหรับคดีความดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นในการปราศัยเปิดหมู่บ้านเสื้อแดง หนึ่งพัน หมู่บ้านที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดสมุทรสงครามโดยนางสาวรังสีมาได้อ้างว่านายพรศักดิ์ได้ปราศัยพาดพิงตัวเองและมารดาให้ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงจึงต้องฟ้องร้องดำเนินคดี